รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นะคะ breakfast นะคะ เรามี breakfast ที่เชฟมิกกี้นะคะ นี่อาหารตอนเช้า โอ้ขอบคุณค่ะชาช่วยเหรอคะ เอาช้อนด้วยนะคะ เอาโยเกิร์ตไหมคะ ขอบคุณค่ะ พานาตาชามากิน breakfast กับเชฟมิกกี้ค่ะ
เราจะไปดูมิกกี้แล้ว
เดี๋ยวมิกกี้เขาจะเดินมานะคะ
มาเช
ตอนนี้ชาอยู่ที่เชฟมิกกี้ ตอนนี้ชาจะไปนั่งกินข้าวก่อนได้ไหมคะ ถ้ากินเยอะๆเชฟมิกกี้จะไปหาที่โต๊ะเลยแล้วไปแตะมือชาได้ไหมคะ
ได้
โอเคนะ
เราจะ
เตรียม high five เลยใช่ไหม ชาบีบมิกกี้อยู่เหรอคะ ไหนบีบให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ว้าว ว้าว ชามีสีเป็นช็อกโกแลตอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจนต้องเบิ้ลนะคะ ใครมานะ แนะนำเลยนี่ ร้านนี้ ที่ดิสนีย์นะคะ แต่ว่ามันเป็น season อ่ะ มันเป็นรสองุ่น อร่อยมาก
เจ๋งเนอะเรารักกัน
ชาอยากพูดว่าอะไรคะ อุ้ย
อุ้ย
ชาอยากพูดว่าอะไรคะ
การรัก
โอ้ย
การรักชา
ชาอยากพูดว่าอะไรคะ
ไอ
การรักนาตาชา
ยิ้มได้เหรอคะ ยิ้มให้ผีเสื้อเหรอคะ
กระโดดลงไปในน้ำได้ไหม
อะไรนะ
กระโดดลงไปในน้ำ
โดดลงไปในน้ำเลยเหรอ ก็เปียกอะสิ
มันมีงวง
ใช่เขาเป็นช้างก็มีงวง เก่งจังเลย คือคาโบนาร่าผสมกับโบโลเนส
อันนี้คือ
คาโบโลเนส
คาโบโลเนสที่ชาป่วยแต่ชาสู้มากเลยนะคะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ถ้าเราในพิซซ่า
อุ่นดีอร่อยไหมคะ ถ้าก็กิน
หุ่นดี
อุ่นดีอร่อยนะ
ช่วยดูสิครับ โอ้โห นี่ถึงทุกอนูของ
อาบน้ำน้ำก็จะเป็นแบบนี้
<laughs> ชาขับเรือเก่งจังเลยนี่คะ
นอน
นอนตัวเดิมเลยอ่ะ ตัวเดิมที่เราดูเมื่อเช้าอ่ะไม่
ตัว มันนุ่มมากแล้วก็คายด้วย
อ้าวแล้วใครทำไมล่ะคน
เราสูงๆแล้วค่อยกิน
อ๋อเหรอ ชาหันมายิ้มให้ทีได้ไหมคะ ฮัลโหลคนป่วยยิ้มหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
dtac True 5G Happiness Express สัญญาณความสุข เร็ว แรง ทั่วไทย World Gas ใหม่ แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops
อุ้ยตื่นเต้นไหมคะเปรี้ยวเลยเหรอคะ อยากเจอตัวไหน
หนูชาป่วยอยู่นะคะทุกคนนิดหน่อย
แต่ชาสู้ค่ะชาอยากเจอปลาใช่ไหมคะ
เราก็เลยพาหนูชามาที่ Rainforest
เฮ้ย
Cafe
โอ้ย
นี่นะคะให้ดูนะคะ
โอ้ย
โอ้
ชาทักทายปลาว่าอะไรดีคะ
เมี่ยง
เปรี้ยวแปลว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนจะงงเลยค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากาเหรอ
อ๋อเหรอ อันนี้คืออะไรนะคะ เป็นกากากับชาเหรอ เนี่ย ข้างหลังเป็นกากากับชา ชาบอกอะไรนะเท่มากเลยเหรอ แล้วเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าชาชาใช่ไหมคะ
มันมีงวง
ใช่ เขาเป็นช้างก็มีงวง เก่งจังเลย คือคาโบนาร่าผสมกับโบโลเนส
อันนี้คือ
คาโบโลเนส
คาโบโลเนสจานแรกนะคะ ที่มาที่นี่ที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันคือคาโบโลเนส โบโลเนสผสมคาโบนาร่าค่ะ เรามาในวันที่ชาป่วยแต่ชาสู้มากเลยนะคะ แล้วก็เห็นสัตว์เยอะมากเลยร้านนี้นะ ถ้าเกิดว่าแบบเด็กมาต้องชอบมากเลย แล้วเขาจะมีโชว์แบบพวกสัตว์เช่นช้างลิงอย่างเงี้ยมันจะขยับเป็นช่วงๆเหมือนมีชีวิตอะใช่ไหมคะชา
ไหวไหมคะชา
ชาสู้ค่ะ
สู้ๆลูก
เราเพิ่ง check out เราก็ต้อง check out เอา ก็เลยเนี่ยพาเด็กมากินข้าวนะคะ
ใหญ่มาก โอ้ยเด็กป่วยของเราหยิบพิซซ่ากินเอง นี่เก่งกว่าเด็กไม่ป่วยอีก เก่งมากเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่พิซซ่า
อุ่นดีอร่อยไหมคะ
ถ้าก็
แต่ก็กิน
อุ่นดี
อุ่นดีอร่อยนะคะ โอ้โหจะกินเก่งจังเลยอะค่ะ เห็นไหมบางอย่างมันต้องกินอุ่นๆร้อนๆไม่งั้นเดี๋ยวมันเย็นเกินไปนะคะ หมดแล้ว โอ้โห
ในที่สุดนะครับเราก็เสร็จจากดิสนีย์ครับช่วยดูสิครับโอ้โหนี่ถึงทุกอนูของ นิ้ว เต็มๆนะฮะเขาเก่งมากเลย ใช่ เรากำลังจะไปไหนคะไปโตเกียวค่ะ
โตเกียว
ไปโรงแรมใหม่ค่ะ
เรื่องได้ไหม
<laughs>
แบะแบะ
เบเบเวลาชาจะทักเบเบชาชอบพูดว่าอะไรคะ
เบี้ยว
<laughs> ตลอดค่ะช่วงนี้อะไรก็ตื่นเต้นทีไรจะเบี้ยวแล้วมันแปลว่าอะไร
กา
แปลว่ากาเหรอไม่ใช่แล้ว
จะรกๆหน่อยนะฮะเพิ่งย้ายเข้านะฮะ นี่
ตรงนี้ที่เปิดน้ำ ระวังนะ
ไหนใครจะมารีวิวให้หน่อย ห้องนอนไหนอันไหนเป็นเตียงชาบ้างไปรีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหม
อันนี้คือเตียงจะเอา
มาถึงก็ตรวจห้องเลยเหรอคะไหนรีวิวได้ไหมคะ ห้องอะไรเอ่ยนี่อะไร
อันนี้ห้องอาบน้ำน้ำก็จะเป็นแบบนี้ มีฝักบัวมีสบู่มีที่เปิดน้ำเยอะมาก นะคะ
<laughs> ใช่เลยอะค่ะค่อยๆนะคะตรงนี้นะคะนี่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 
มีอันนี้
ค่ะ
เอาไว้ก่อนตรงนี้
ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือเตียงจะเอาไว้กดตรงนี้
อย่าหรอคะ
นะแล้วก็เลข2เลข5นะมันก็กดตรงนี้ได้นะ มันก็ทำ
แล้วชาคิดว่าถ้าเกิดมองมาในห้องนี้ชาต้องนอนตรงไหนคะ ใช่
เดินมาตรงนี้
ใช่
มาตรงนี้ เห็นไม่ได้อยู่ ชาก็ เพีย มานั่งก็นั่งตรงนี้ชาก็นั่งตรงนี้
แล้วมันมีหน้าต่างไหมคะมองออกไปเห็นอะไรบ้างคะ
แล้วก็นั่งตรงนี้
โอเค
ไปนั่งดูวิวเหรอคะ เราไปนั่งดูวิวซิ
โอ้โหรู้เรื่องบอกว่านั่งดูวิวก็เข้าใจด้วยล่ะคะยิ้มให้การหน่อยแล้วลูกรัก คนสวยอย่าหันมานะ อ้าวหันมาแล้วเหรอว่าหันมาทำไมอ่ะ อ๋ออยากถ่าย
ตัวกา
กลัวการ์ดทำไมไม่เคยต้องกลัวการ์ดเข้าใจไหมชา ฉันไม่ต้องกลัวการ์ดเลยนะ
มันยัง
อ่ะทำอะไรลูก ชาหันมายิ้มให้ทีทำไมคะ ฮัลโหลคนป่วยยิ้มหวานเจี๊ยบเลยค่ะ อุเอโนะซูนะครับและนี่ก็คือใช่คิวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาชี้ไปทางนู้นเลย โอ้โห ดีนะเนี่ยที่ไม่ได้มาวันนี้ ชาจะไปไหนนะคะ ไปถีบเรือไปดูเรือใช่ไหมคะ
ยำยำ คนนี้กาบ้าง
หมายถึงยังไงนะคะ
จะถ่ายวิดีโอกับกาบ้างเหรอ
กากับชา
อ๋ออยากถ่ายรูปกับกากับชาบ้างเหรอโอ้
ภาพนิ่ง
เอาภาพนิ่งเหรอคะได้ค่ะ
ยน่ารัก ได้เดี๋ยวเป็นตา
ไปอันนี้
พร้อมไหมคะ
รับเล่าอันนี้
โอเค โอเคตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อูโนพาร์คนะคะข้างหน้าก็เป็นสวนสัตว์ซึ่งแบบคนเยอะมากนี่เพิ่ง9 โมงเช้านะ เรากำลังจะพยายามเดินไปตรงโซนที่มันเป็น พายที่เขาถีบเรือโซนน้ำอะค่ะตอนนี้หาไม่เจออยู่แต่ก็เจอศาลเจ้าก่อนซึ่งสวยงามมากเลยอยากพานาชาไปยกมือไหว้ไหมคะโอเค
จะไปตรงนี้
อันนี้9 โมงเกือบๆจะครึ่งแล้ว
ชาจะไปทางไหนคะ
ชาขาชาดูอะไรอยู่อะลูก
บ้าง
ดูปลาเหรอคะ ไม่ตอบ
บัวไม่ชอบอยู่ในน้ำกับปลา
บัวชอบอยู่ในน้ำกับปลาใช่ไปเราไปดูเราไปถีบห่านกันเถอะถีบหงกันไปลูกไป ถีบเรือหงกันไปค่ะมา มาลูกมา
ค่ะ
มาสิคะ
พี่เบียร์แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอีกทีบ๊ายบายที
สวัสดีค่ะ
อ๋อน่ารักจังเลย ไหนถ้าฉันอยากจะให้เป็นวิดีโอ
ห้ามพูด
เอาเลย
<laughs> ช่วงนี้เวลาถ่ายภาพนิ่งชาจะบอกว่าขอวิดีโอนะคะตรงนี้นะคะเราเดินมาถึงตรงที่อยากมาแล้วนะคะก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะข้างหลังนะคะสวยงามแล้วตอนนี้มันเริ่มใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็เลยเห็นต้นไม้สีแดงๆเต็มเล ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งถีบเป็ดกันค่ะ แต่ตอนนี้พานาตาชาเดินมารอบๆก่อน
ที่ห่านหรือหงส์
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
ไม่ใช่เป็ด
ห่านหรือหงส์ดีชา
เพราะว่าเป็ดจะคอสั้นเข้าใจไหมชา แล้วก็ห่านหรือหงส์จะคอยาวๆ
โอเคไหมคะ
นะคะ
เหมือนยีราฟ
ใช่ค่ะเก่งมาก่
ใช อะไรนะคะ
แม่ขอให้ชาเจอเต่าเหมือนแม่เลย
โอ้ยมันตั้ง3ตัวใช่ไหม
เอ๊ะเพลงเต่ามันร้องยังไงนะชารู้เปล่า
เต่าเต่า
เต่า
เต่า
เต่าเต่ามันมี กี่ขานะ ฮะ มันมีกี่ขานะ เหรอไม่รู้ล่ะ รู้แต่ไม่ร้อง ฮะ ชาขับเรือเก่งจังเลยนี่คะ
มันนุ่มมากแล้วก็คายด้วย
อ้าวแล้วใครทำไมล่ะคน
เราสูงๆแล้วค่อยกิน
อ๋อเหรอ น้ำตัวเองมีไม่กินมากินน้ำก๊าซตลอดเลยอะ ตัวเดิมที่เราดูเมื่อเช้าอ่ะไม่ต้องกลัว
กลัว ไม่ได้ชาเหรออันเนี้ย
ไม่ใช่
ใครอยากได้เหรอ
เรื่องของคนอื่นเขา
อร่อยเหรอ
การบินไทยนะ บอกให้นี่คือการบินไทยนะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก ลองเลย
Thank you ช้าเราจะเล่นเป็ดกันละ
มากแล้ว ได้ถึงกัน
<laughs>
โอเค
พวกเรานะคะ
นี่นะครับ
คนขับเรือตัวจิ๋วไปทางนี้ลูก
<laughs> ชาขับเรือเก่งจังเลยนี่คะ ลงไปเลยชาขับเรือเราพาเราไปเลย กัปตันชา You're the captain. Okay. หมดยังคะ
มาแล้ว
อ่ะคำต่อไป ไหนดูฝีมือคนเก่งของกาสิโอ้โห โอ้โหกินเองเลยโอ้โหดูดเส้นดูดเส้นดูดเส้นเข้าไปเลยโอ้โหอร่อยใช่ไหมคะ น่ารักที่สุดเลยนี่นา เป็นสาวแล้ว ลูกสาวก็เป็นสาวแล้ว
คือน้ำลงมันท้องเลย
ใช่ โอ้โหแล้วก็กินต่อได้เลยเหรอ ชาลองกินผักแล้วหรือยังชาชอบไหม ชอบเหรอ
มันนุ่มมากแล้วก็คายด้วย
อ้าวแล้วทายทำไมล่ะ อ้าวไม่กินล่ะคะ ยังไม่กิน ยังไม่ชอบแต่ว่านุ่มดี ใช่ไหมคะคน
ตัวสูงๆแล้วค่อยกิน
อ๋อเหรอ แต่กินแล้วมันจะตัวสูงนะชารู้ไหม
ถ้ากินดูว่ามันอร่อยไหม
แล้วเป็นไง
อร่อยนุ่ม
อร่อยนุ่มแต่คาย <laughs> เก่งมากเลยค่ะชา ชาขาเราจะพาชาไปสวนสัตว์แบบ เร็วที่สุดในโลกเลยเพราะว่ามันจะปิดตอน5 โมงตอนนี้เวลาจะ4 โมงแล้ว เราจะมีเวลาดูไม่กี่อย่างเอง
ถึงอันไหนเราจะไปไหนกันคะ ไปไหน มีร้านแตะ doggy ฉันจะเข้าไปแตะ doggy ใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะชาเขาขอค่ะขอเข้าไปข้างในแต่จะบอกว่าที่เห็นเรามาอยู่ที่เดิมแต่ชุดเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าจริงๆจะพานาตาชามาสวนสัตว์มันอยู่ติดกันแต่มาเลทไปหน่อยพอดีชาไม่สบายแล้วก็เลยนอนเยอะมาถึงตอนแรกเรานึกว่าจะเหลือชั่วโมงหนึ่งปรากฏเขาปิด 4 โมง
เขาปิด เข้าปิดทางเข้า
เขาปิด5 โมงเรามา4 โมงเราก็คิดว่ายังได้1 ชั่วโมงแต่เขาปิดทางเข้าเรียบร้อยอดค่ะแต่ไม่เป็นไรเดินมาเที่ยวแถวนี้ที่เดิมก็ได้เนอะแล้วชาเขาขอเข้าไปไหว้พระค่ะโอเคไหมคะ
ฉันจะหมาใกล้ๆ
ชาชอบหมาเหรอคะ
เบี้ยว
โอ้ยรูปพี่ฟุกกับชาน่ารักมากอ่ะ
เบี้ยว
ชาชอบหมาเหรอคะ
เบี้ยว
น่ารักจังเลยอะชา
ฉันทักหมาบอกว่าเบี้ยว
ชาชอบพูดคำว่าเบี้ยวจังเลยสองช่วงเนี้ย
แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
เบี้ยวเบี้ยวแปลว่าอะไรคะ
กา
เบี้ยวแปลว่าขาเหรอ หมายถึงชารักอะไรก็จะเบี้ยวเหรอ ใช่ไหม
ช่วงนี้มันปิดประตูเยอะ
เหรอคะ
โอ้ยมันโอ้ย
เข้ามาก็ปิดประตู
Thank you มีคนชมว่าชาชาชาน่ารักอะค่ะ
มันก็ ช่วงนี้ก็ปิดประตู
ค่ะคุยกับพี่นกเหรอ นกร้องหนูก็ร้องกลับเหรอ น้ำตัวเองนี้ไม่กินมากินน้ำกาตลอดเลยอ่ะ ค่ะ ตัวเดิมเลย
กลัว
เอาแล้วจะดูทำไมล่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยจริงด้วยเหรอหนอน
นอนตัวเดิมเลยอ่ะ ตัวเดิมที่เราดูเมื่อเช้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรเราไม่ได้
เป็ดเต็มเลย
เขาเป็นดักแด้
เป็ดเต็มเลยใช่
ใช่ไหมมีแต่เยื่อใยหุ้มห่อใช่ไหมคะ อ่ะลงไป
นู่นดูเป็ดเป็ด โอ้ชาเป็ดเยอะไหมคะ เยอะไหม บาย
ไปกันได้ด้วยเหรอ เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
บายทุกคน
ไปที่นอนที่ดักแด้
อยู่ดีๆก็ช้อปปิ้งเหรอคะ อยู่ดีๆก็ชอบเลยเหรอคะ
เพื่อนชอบเหรออันเนี้ย
ใครอยากได้เหรอ ชาเข้าไปช้อปปิ้งดิอยากได้อะไรเข้าไปดูเลยเลือกเลยเดี๋ยวการซื้อให้ ไปเลยลูก เอาเลยไปดูอีก เมลอนปัง มัสเมลอน เบบี้นาตาชากำลังจะกินข้าวอบทรัฟเฟิลคาโดวากิของโปรดกากา ร้านโปรดของกา หอมไหมคะลูกไหนรีวิวด้วยนะเอาเข้าปากแล้วรีวิวด้วยนะคะ
อร่อย
อะ อร่อยไหม
อร่อย
หอมไหม อ้าวหันมาช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
อร่อย
ชอบไหมคะ อาเย่ดีใจจังเลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมลูกดีใจที่หนูชอบค่ะของโปรดกานะเนี่ย ของโปรดแม่ๆนะเนี่ย บอกมา
โอ้กินเก่งเลยอ่ะ
ชากินละ นี่อร่อยอ่ะ
ข้าวอบทรัฟเฟิล
อือหือ
อร่อยเหรอ
ใส่ต้องเติมน้ำแล้ว
<laughs> ทำไมต้องเติมน้ำล่ะ
ชาจะทำอะไรลูกช่วยเข็นกระเป๋าเหรอ เราจะเข็นกระเป๋าไปไหนคะ ไปไหน
ไป ขึ้นเครื่องบินสนามบิน
อะไรนะ
สนามบิน
ชาเข็นกระเป๋าไปไหนคะ
ไป ขึ้นเครื่องบิน
โอเค
กลับไปแล้วนะลูกนะ
โอ้
กาคิดถึงชามากนะเดินทางปลอดภัยนะลูกรักกันนะคะเป็นเด็กดีนะคะ
โอเค
kiss kiss หน่อยเร็ว ชา kiss กายัง โง่น่ารักที่สุดเลยค่ะ
บาย เราอยู่เมืองโตเกียวนะ เราจะได้รู้เอาไว้ชามาเที่ยวโตเกียวนะลูก แล้วก่อนหน้านี้ชาไปโอซาก้าแล้วก็ไปดิสนีย์แลนด์นะคะ ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรคะ
เมืองโตเกียว
ใช่ แล้วโตเกียวจะมีอะไรเยอะคะ
มีตึกเยอะ นี่คือการบินไทยนะ จะเปิดให้ดู การบินไทยนะ จะบอกให้ นี่คือการบินไทยนะคือจากอันนี้ นะ แล้วก็จากอันนี้นะ
เหรอ
การบินไทยนะ โอ้ย ให้ดู นี่คือการบินไทยนะ
นี่ดูวิวชาดูวิวชาดูวิว
อู้